ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะ โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะครับผมวัยรุ่นบีมาสกิทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV เอเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็ ก่อนจะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับผมไปอย่างแรกนะครับผมไปดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเป็นกิจกรรมของผมเป็นตู้ อี โว นะครับผมเป็นตู้ อี โว นะครับก็จะมีนะครับผมเป็นชุดนะครับชุดเป็นกล่องเนาะชุดเป็นชุดกล่องกระดาษนะครับผมแล้วก็คือซึ่งมีนะครับผมหมีนะครับหมีก็จะใช้แค่พินเขียวหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็หินแปลงร่างสองอันนะครับผมแล้วก็จะมีไอ้ม้าลายม้าลายนะครับผมอันนี้ก็จะพินเขียวหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ tiger นะครับเป็นเสือเสือหัวร้อนนะครับเสือหัวร้อนก็จะใช้พินเขียวสองอันนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ใช้พินเขียวสามอันนะครับผมแต่พี่ว่าก็อันนี้ก็สวยนะครับสวยพี่ว่าสวยทั้งหมดอ่ะเออ มันน่ารักกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกทั้งหมดนะครับผม เออแต่พี่ยังไม่เอาดีกว่านะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับใครที่อยากมาสุ่มก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับกิจกรรม ตู้นะครับผมเป็นชุด อันนี้นะครับผมชุดกล่องกระดาษนะครับ โอเคแล้วมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก็คือ ก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก็คือนะครับผมเป็นมีรับท่ารับท่าไหว้นะครับผมแล้วก็จะมีรับเป็น skin ปืนนะครับผมก็ skin ปืนไหนก็ลองมาเลือกดูกันเอานะครับผมก็ ทุก skin พี่มีหมดแล้วนะครับผมขาดแต่ทอมสันนะพี่ก็แลกดีกว่าครับผมทอมสันครับผมจังหวะนี้ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมเป็นกาเป็นคาตานะนะครับผมเป็นคาตานะนะครับเป็นคาตานะน้ำนะครับทุกคนครับสุ่มห้าครั้งนะครับผมการันตีนะครับผมจะได้คาตานะนะครับก็จะมีของรางวัลทั้งหมดนี่ครับผมของรางวัลทั้งหมดก็จะมีเป็นพวกแบบนี้นะครับผมมีไอวอลด้วยนะครับผม ก็มาดูนะครับผมในตู้นี้นะครับมีอะไรหลายๆอย่างนะ skin ปืนนะครับผมท่าเต้นแล้วก็ ของก็จะมานี้นะครับผมในตู้นะครับผมแล้วก็จะมีเฮ้ยกระดะกระบะซิ่งด้วยน้องๆครับ โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็สุ่มห้าครั้งนะครับผม แต่ต้องสุ่มนะครับผมพิเศษนะครับห้าครั้งนะครับถึงจะได้นะครับถึงจะการันตีนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่จัดเลยนะครับผมจังหวะนี้ ไป ไปครับหนึ่งครั้งครับผมจังหวะนี้ครับจะเราจะได้ก่อนไหมอ่ะเออจะได้ก่อนไหม โอ้โห โอ้ครั้งที่สองก็แบบ มีแต่ล่มล่มมาเฮ้ย skin เฮ้ย skin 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 รถ skin รถโหรถตุ๊กตุ๊ก กดครั้งที่สามนะครับผมแล้วก็ครั้งที่สี่ครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โห โอเคครับผมครั้งสุดท้ายครับผมเรียบร้อยครับผมได้คาตานะมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมก็เรามาดูกันนะว่าจะสวยไหมครับผมจังหวะนี้ไป ก็คาตานะนะผมสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะผมก็หน้าล็อบบี้ก็จะเป็นแบบนี้นะผมเป็นคาตานะแบบ มีเอฟเฟกต์น้ำนะครับผม ดูดีๆนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์น้ำไหลอยู่นะครับผม เหมือนจะเป็นปลาเนาะเป็นเป็นปลานะครับเป็นเอฟเฟกต์ปลาที่ ว่ายอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในโซนฟรีสไตล์กันเลยดีกว่าครับ ว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นอย่างไรนะครับผมไป โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ในโซนนะครับผมคาตานะนี้นะครับผมก็จะเป็นเป็นเอฟเฟกต์น้ำนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์มีปลา มีปลาว่ายอยู่นะครับผม เป็นเอฟเฟกต์ที่มีปลาว่ายวนอยู่นะครับผมวนอยู่ที่ดาบนะครับ ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะสำหรับใครที่ไม่มีคาตานะถือนะครับผมก็สามารถมาจัดกันได้นะครับน้องๆครับผม โอ้โหก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับจังหวะนี้ครับ โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ ชอบคาตานะนะผมอยากเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับ เข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน